ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้จะพามาชม อัปเดต ไก่ในซุ้มนะครับผม อันนี้เป็น พ่อพันธุ์หลักของเรานะครับกำลังถ่ายขนอยู่ครับ อาจจะดูตื่นหน่อยๆครับ พวกนี้ก็เป็นไก่สาวนะครับ ไก่สาวไก่หนุ่ม ที่กำลัง โตนะครับ อันนี้ตัวขาวนะครับเนี่ยที่ผมเคยบอกให้ฟังก็คือพ่อทองแม่ทองนะครับออกลูกมาเป็นสีขาวเลยนะครับ นี่ก็เป็นวัยรุ่นอีกหน่อยก็จับไป ขังสุ่มในเมืองได้แล้วครับนี่ นะครับสวยๆทั้งนั้น สูงนะครับล่ำบึกนะครับ มีเยอะครับตอนนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นตัวเมียครับ ตัวเมียครับ อาหาร หลักๆนะ ก็เราก็จะใช้ข้าวเปลือกนะข้าวโพด นะครับ แล้วก็ หัวอาหารไก่พื้นเมืองครับผสมกันอย่างละ เท่าๆกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็กลางวันนี้ก็จะบางวันที่ได้เข้ามาในสวนเนี่ยครับก็จะเอาไป ตัดหญ้าหวานมาให้นะครับ ตัดหญ้าหวานมาให้กิน นะครับ พวกนี้เป็นลูกเพาะหมดเลยนะครับ ลูกเพาะหมดเลยที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ มี ช่วงฝนก็เกิดความสูญเสียเยอะมากครับฝนตกลูกไก่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ครับ พื้นที่ขังมันน้อยครับ แต่ว่าก็ยังพอมีบ้างนะครับ แต่ละรุ่นก็เหลือตัวผู้สักตัวสองตัว ครับเนี่ยมี ตัวสีทองตัวนี้ครับเนี่ยคู่กับตัวสีขาวเนี่ย อีกหน่อยก็ได้เอาไปเตะเช็คดูแล้วครับ <laughs> เริ่มสวยแล้ว ดูนะครับ ตัวขาวนี่เป็นคู่เกิดกันนะฮะ เป็นคู่เกิดกัน นะครับ แต่ว่าตัวขาวเนี่ย หัวมันจะบากหน่อยเพราะว่า ตอนมันเด็กๆครับ ตอนมันเด็กๆเนี่ย มัน ตีกันนะครับแล้วก็ พยายามรักษามาก็ได้ เหลือประมาณนี้ครับหัวแบบแผล ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ตัวนี้นี่ไม่เป็นไรแล้วนี่คือ คู่ต่อสู้ของมัน <laughs> ตอนเด็กๆอันนี้ก็ ลูกโทนนะครับมีตัวเดียว นะครับ กำลังโตแล้วครับ ทั้งคอกออกไข่มาลูกเดียวฟองเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกของไก่ตัวสาที่ พี่ที่รู้จักกันนะครับเอามา ให้ผสมนะครับแต่ว่ามันกินขนกันนะครับ ขนก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับได้ลูกมา2ตัว นะครับ ดูสุขภาพมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะครับ ส่วนชุดนี้เป็นชุดฝากผสมมาครับฝากผสม สายฟ้ามาครับ5ตัวได้ตัวผู้ตัวเดียวครับ ได้ตัวผู้เป็นตัวสีทองครับ ใช้ไก่ตัวแม่ของเขาก็จะเป็นแม่เสลียงร้อยนะครับผสมกับสายฟ้านะครับของ พี่ไก่นะครับ อันนี้ตัวแม่พันธุ์เราอีกตัวนึงครับ แม่เสลียงร้อยนะครับแม่เสลียงร้อย หงอนหมู ไปนู่นละ <laughs> นะครับมันจะตื่นหน่อย ครับ เดี๋ยวจะพามาดูพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์เป็น แม่เสลียงร้อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะกล้อง เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเป็นแม่เสลียงร้อยนะครับ ผมเอามาผสมกับ ไอ ตัวเมียนะครับ ของตอขันชัยฟาร์มนะครับผมนำเข้ามานะครับ ของมหาสารฟาร์มของมหาสารคามนะครับมาเพิ่มตัวโครงสร้างกระดูกมานะครับ แต่ว่าตัวเมียเนี่ย คู่เกิดเขาก็เป็นม้าล่อเหมือนกันนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นม้าล่อเหมือนกันนะครับ ผมก็ เอามาทดสอบดูครับชุดนี้กำลังเข้าผสมได้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ ยังไม่ไข่ครับ ผมเก็บไข่ทิ้งไป ชุดหนึ่งละกำลังเอามา เข้าผสมอีกรอบหนึ่งชุดนี้เดี๋ยวรอดูผลนะปีหน้านู่นแหละครับกว่าจะได้รู้นะครับ ตัวเมียจะออกเป็นสีเยียเยียหน่อยนะครับเยีย สานี่ก็ตัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ถ่ายขนอยู่ฮะ นะครับ ถ่ายขนอยู่ รอนะครับ นี่ครับจะพามาแนะนำอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่ภูมิใจนำเสนอมาก ตัวเขียวตัวนี้นะครับเป็น ลูกกรอกนะครับของ นะครับผม ไปนำเข้ามานะครับตัวพ่อเป็นลูกกอกแม่เป็นอีโหดนะฮะ ส่วน ตัว สร้อยคอสีแดงนี่จะเป็น สายโกเซมนะครับ นำเข้ามาจาก ผู้จัดการก๊อฟโกเซมฟาร์มนะครับ พ่อเป็นกรีนดากอนนะฮะ แม่เป็นโพดูน นะครับ แล้วก็แบ็กดากอนแล้วก็ อะไรเนี่ยแม่ลิซ่านะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตอนนำเข้ามาเนี่ยหงอนมัน ตอนมันเล็กๆนะครับหงอนมันพับครับมันปิดตาผมก็เลย ใช้ยางรัดมานะครับตอนนี้ก็ ขาดแล้วเดี๋ยว สักเดือนหน้าก็จะเอาไปครอบสุ่มแล้วครับ จะเอาไปครอบสุ่มแล้วกลัวมันจะตีกันอันนี้ เอามาขังรวมกันตั้งแต่เด็กครับ ก็เลยไม่ตีกันนะครับ ตัวนี้นะ <laughs> สวยนะครับแต่ว่ารอยเล็กครับตัวเขียวนี่รอยเล็กต่อส่วนตัวสร้อยแดงเนี่ย รอยใหญ่อยู่ฮะ เนี่ยพามาดู นิดนึงฮะนี่ ส่วนต่อไปนี่ก็นำเข้ามาตั้งแต่เป็น วัยรุ่นครับ ตัวสาตัวนี้เดี๋ยวนะครับไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมเปิดแล้ว นำเข้ามาทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะฮะ แต่ว่าคนละที่กัน แต่ว่า มันหลุดออกไปครับ ตัวสานี่เป็น นำเข้ามาจาก บอลคนชนไก่นะฮะ ส่วนตัวเมียนี่เป็น ของ ตัวที่ ของพี่ไก่นะครับพม่าสายเบอร์หนึ่งนะครับเขาไปฝากผสม เป็นมหาอุดกับอะไรนะผมจำสายไม่ได้ครับต้องไปดูใบครับ ตัวนี้ผมนำเข้ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับเป็นลูกไก่แล้วก็ เอามาเลี้ยงรวมกันนะครับ เนี่ยครับ เดือนหน้านี้ก็จะจับเข้าไปขังในอันนั้นแล้วฮะ ตัวเมียเนี่ยไข่ผมไข่เก็บทิ้งนะเพราะว่ามันเป็นไข่ ชุดแรกครับไข่ชุดแรกผมก็เลย จะเก็บทิ้ง เก็บกินนะครับไม่ใช่เก็บทิ้งเก็บกินก่อน ยังไม่ได้นะครับ ส่วนอีกแม่หนึ่งนะครับตัวนี้ ที่ไหนละตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่ของแม่พันธุ์เราอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแม่ของ ตัวขาวกับตัวสีทองนั่นแหละครับ นะครับตัวขาวกับตัวทองที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ มันไข่อยู่ครับแล้วก็ ผมลูกมันตัวผู้มัน ไปเหยียบไข่ครับแตกหมดครับ ก็เลย เอามาขังไว้ก่อนเดี๋ยวมาผสมใหม่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวเมียเป็น ตอนนี้ผมยืนเป็นแม่หลักของผมไปไว้เลยนะครับนี่ตัวนี้รอดูการจ่ายลูกครับ ถ้า work ก็เก็บไว้ครับ เราจะ คัดแบบ อันนั้นนะครับถ้าไม่ดีจริงเราก็ ไม่เก็บไว้ครับข้าวแพงมากนะ ข้าวแพงมาก ขนาดไก่หล่มเลี้ยงแค่นิดเดียวนี่ ค่าอาหารเดือนหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ ครับ นี่ครับ สวนเราก็เป็น ซุ้มฟาร์มเราก็แบบไม่ใช่เรียกว่าฟาร์มนะครับเลี้ยงกัน บ้านๆนะครับก็มีไก่ไม่เยอะมากครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมีย ส่วนตัวผู้เนี่ย ก็จะไป ชำไว้ในเมืองครับในเมือง เดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะไปถ่าย ในเมืองให้ดูครับว่า ตอนนี้มีตัวผู้ตัวไหนบ้าง เหลือในบ้านนั้น 3-4 ตัวครับ ที่แบบคัดไว้นะครับ ตัวไม่ดีก็ เอาไปทำอาหารหมดแล้วครับ <laughs> เตะดูถ้าตัวไหนไม่ผ่านเตะให้โอกาส3รอบครับ ถ้าไม่ผ่านก็เราก็ ต้องจัดการครับไม่ไหวครับ ถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมัน แผล <laughs> แก้ยากครับถ้าอย่างนี้ครับนะครับ เราต้องใจแข็งหน่อยครับ นี่ครับซุ้มฟาร์มแบบ บ้านๆครับเลี้ยงไก่แบบบ้านๆ นะครับ ตัวเมียเยอะเยอะมากครับตอนนี้ ก็ จะรอดูตัวผู้ก่อนครับว่าถ้าตัวผู้ผ่านก็จะคัดตัวเมียเก็บไว้นะครับ คอกละตัวก็พอแล้วครับแล้วก็ ตัวอื่นๆก็ ต้องรอดูครับต้องเอามาเตะเช็คอีกทีนึงนะครับผมก็เตะอยู่นะครับตัวเมียผมก็เอามาเตะเช็คดูครับ ช่วยให้เราคัดได้ อีกแบบนึงครับ อย่างน้อยก็เห็นลีลาเห็นอะไร ถึงแม้ว่ามันจะจ่ายลูกอาจจะไม่ตรงยังไงก็ต้องวัดดวงดูอีกทีครับเช็คกันที่ลูกอีกทีหนึ่งครับแต่ก็ต้องเตะก่อนครับเตะดู ลีลาดูอะไรก่อน เราจะได้ มั่นใจขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ทำคอกง่ายๆครับ ทำคอกง่ายๆ มีแค่เล้าแค่ไม่กี่เล้าเองครับ นะครับมีแค่เล้าไม่กี่เล้าแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ เลี้ยงแบบปล่อยอย่างเงี้ยครับ เวลากลับมากลางวันก็เอาหญ้า เอาอะไรมาให้มันกินครับให้เห็นมันเยอะๆทิ้งอย่างนี้นะครับ อีกวันหนึ่งมาดูหายเกลี้ยงครับ <laughs> มันก็มาเล็มกินทีละหน่อยทีละหน่อย นะครับ ครับผมวันนี้ก็ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอะไรมาแนะนำให้ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมขอบคุณมากครับ